อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องบังมังเข้าครัวนะครับ วันนี้บังมังจะมาทำเมนู ไก่อบปีกนะครับ ไก่อบปีกถ้าภาษามลายูเขาเรียกว่าอาเยติงนะครับ นี่เรามาทำเครื่องปรุงนะครับเพื่อไปหมักไก่นะครับ เราจะใช้นะครับกระเทียมขาวนะครับ คำมิงนะครับคำมิง <coughs> แล้วก็พริกไทยดำนะครับ สามอย่างนะครับ เราจะทุบให้ เข้ากันนะครับ ครับทุบให้ละเอียดนะครับ ทุบไม่ค่อยเก่งนะครับ ต้องทุบให้ละเอียดนะครับให้เข้ากันนะครับ ตอนนี้ละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาทาที่ตัวไก่นะครับ สไตล์เรานะครับ อร่อยนะครับนี่ สไตล์เรานะครับ เรียวๆนะครับ แล้วก็เราไปอบนะครับไปอบกับปีกนะครับ ใช้ยางมอเตอร์ไซค์หนึ่งเส้นนะครับ โอ้ย เสร็จแล้วนะครับเรา ไปอบกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเอาขวดนะครับ เอาขวดมาฝังไว้นะครับเท่านี้นะครับแล้วก็ใส่น้ำด้วยนะครับ แล้วก็เอาใบตองนะครับ เอาใบตองมาตั้งรอบๆไว้นะครับ เพื่อ ไม่ให้ชุมมานะครับ <laughs> ไม่ให้สกปรกนะครับ นี่ครับทำแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไก่มาครับ ไก่ที่เราหมักเมื่อกี้นะครับ ตั้งไว้นะครับเอาสวยงามครับ เอานี่นะครับบซีดาวาครับบซีดาวา ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้ เอามามักไว้นะครับ เอา แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาปีกนะครับเอาปีก ครับแล้วก็เอายานะครับ ใส่ไว้ ครับเอาเรา มาเอาอิฐบล็อกนะครับตั้งไว้เพื่อให้มิดนะครับให้ควันไม่เข้านะครับ แล้วก็มาจุดไฟนะครับ จุดไฟนะครับ ถ้าสุกนะครับยางนี้หมกไก่สุกนะครับ สักประมาณ10 นาที5 นาที ตอนนี้ยาหมดแล้วนะครับเรามาดูครับ ไก่ โอ้โห โอ้ย ครับ สุกแล้วนะครับเท่านี้ครับโอ้ย โอ้ โอ้ อืมอืม อ้าว อันนี้เราจะมาชิมนะครับจากที่เราทำเมื่อกี้นะครับโอ้ สุกนะครับ นี่ครับ เรากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ จะไปครับคำแรกครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อร่อยครับ ดูเนื้อครับ ครับ เล็ดดู นี่ครับ วันนี้ วะนี่ของเรามาอีกแล้วนะครับ วะนี่ยิ้มตลอดนะครับวะนี่ เอาให้เขาชิมนะครับ ตอนให้ป้อนนะครับคนนี้โอ้ นะ
Tak lah.
ยังไม่ได้ถามเลยอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยโอ้ยวันนี้บอกว่าอร่อยนะครับวันนี้รอฟะนะครับ โอ้ตอนให้ป้อนทุกคนนะครับโอ้ ครับ โอ้ยเป็นไงครับ
ร้อน
ร้อนโอ้ นึกว่าอร่อยนะครับ
ร้อน
อร่อยนะครับ นี้วันนี้ลองไปทำดูกันได้นะครับ คลิปหน้านะครับ อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์บอกนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์นะครับ ขอบคุณครับ